มาถึงช่วงสะพานคฤโหด ลงไป ลงไป ระวังลม วิวรอบข้างสวยงามมาก มีน้ำ โอเค โอเค
โยมทำไม
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอไปก่อนเด้อ
จริงๆ
อันนี้คือพวกป๊อตที่เดินลง ไม่ได้เดินลงสะพาน